โอละนอ แล้วฮานิสาธุสาผู้ข้าขอบูชาคุณพระรัตนตรัย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิงสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันทุพนโตสักโกเยเทวะขอถ้วยเทพยดามาปกปักรักษา ละคุณสิบหกแผ่นป่าคุณสิบห้าแผ่นดินคุณพระอินทร์พระพุทธโยมานานาที คุณพระเมธรณีพระจตุทั้งสี่พระตถาลาถา พระวิรุฬหาพระวิรูปขาพระกุเวลุลาดขออำนาจเดชา คุณบิดามารดาคุณครูบาราตรีให้มากลุ่มเหลี่ยมงำ ผู้ข้าลำบุญเวทีอย่าได้มีแนวคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาให้มากลุ่มหุ่มหอในคืน นี้ โอ้ ละนอ นวลนวล เอ๋ย สาธุสาจังวาสาธุเด้อกะขอย่อมือโนมโจมไตอันประเสริฐคุณพระพุทธเลิศนำให้มากลุ่มเหลี่ยมงำพาทำเจ้าประสังข้างอปมพำให้มานำมาอยู่ปอสมองขาหาลำไว้ถูกกับพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทั้งหลายหัวเมียลินให้ซอยมาปกป้องน้ำสมองของข้าปัญญาดีทวนทีพระจัตุโลกาบาลทางสีโทลานีนาดน้ำนางหน่อยเมฆลาพุลพระอินแมนอยู่ฟ้า อยู่ฟ้าให้สดสอมองน้ำแม่นสีลำแนวใดสีลำแนวใดให้บอลาไปปานมาเทวดาประพุมพรมพระอิศวรเส้นซ้ำเส้นซ้ำน้ำรักษาไปปองโคงกลุ่มกุสุยำอย่าให้ตกขมาขามยำบาหากนคุณครูบาอาจารย์สอนให้สุขพรนำอยู่นำมาสู่มาคำยำลำอย่าได้ห่างอย่าได้ห่างหาหนทางซอยสีให้ดีได้รังใจขอนั้นเดี๋ยวขอให้คุณอ่อนได้ ก็ได้โสดสองมองน้ำเมียนสิลำแนวใดสิลำแนวใดให้มอนปั่นบักตูมกิ่งหาหลักอิงหาหลักอ่างให้มองอินหนทางหนทางอย่าค้าข้างบนสีบา บนสีบาอย่าค้าข้างบนสีบาให้ลำดังขึ้นหน้าพอปานป่าลวงบนให้ผู้ขาเมนขีดคนลำเดียนเลียนไหลคู่ราตรีศรีวิไลผู้สั่งสอนความรู้นามาสู่มาคำมองนับถูกเมืองถูกเมื่อมนเขาใส่ลำเรือระเบิดปืนพามอ่างห่างอากายาทงพอนั่นเดือขอให้ดีถือตองขอนั่นเดือขอให้ดีถือตองลำของปานลุ่มให้สมองนางคมบาบไว้ใส่เก่งใส่เก่งลำแสดงถึงหานปฏิภาณยาดยนถึงโบสถ์ก่อนกะให้ของทำนองนั้นเลือนไหลให้ผู้ขาแม่นคิดได้ทุกอย่างเรียนมาอย่าให้ข้าบทก่อนอย่าให้ข้าบทก่อนให้มอนไหลปานน้ำปานน้ำยามเขาถามเขาโซ่ย่อคดีสีส่องให้มองเห็นคงนอกจะมีของขาดคายนั่นเด้อให้คู่ละอเกกา เกกาออกทาเพงลิไทยน้ำทางความคิดเลือนไหลไปคงเขาลองมุนกาคาทาสีกใส่ชานั่นเด้อชานั่นเด้ออย่าให้โทของถือกได้อย่ามาไก่ส่วนคิงคอนั่นเด้อขอให้คุณออมวิ่ง ออมวิ่งละปัดไปอันนี้ไก่ศัตรูมาทางใดให้เลียนไปทางนั้น ทางนั้นขอเชิญกันคู่โอนำมายกมาย่อสมองหายไหลหลัง ไหลล่างคุณนาอมจังง่ายคุณหอมหาใครใจลุ่มลุ่มหลงคุณละศักดิ์สิทธิ์ดูละทั่วสูงโขงขอบจักรวาลคันได้ยินคำขานเรียกบ้านขานอื่นเชิญนั่นเด็กก็เชิญได้มาของคุม ของคุมโปคุมหุ่มหมอเชิญมายกมาย่อให้ผู้ขาเก่งกับปัญญาหลุนลื่นคน mor lam ก่อนคือส่งห่าวเธอเนาะข้างหัน แล้วเป็นวานนอนายคัดฟังเดือทางคณะอาจารย์โพเมฟังเดือทางคณะอาจารย์โพเมนางอยู่เกโคกข้างขวาใส่กายกงนั่นลัทนาได้มาผู้เปลี่ยนน้องนั้นทานาได้มาผู้เปลี่ยนองผู้ปีนผู้มีเกียรติสูงสักขอแสดงความหักนับถือโดยยิ่งผู้ที่มาแล้วสิ่งลิงดูสู่ทานเดือคุณพ่อทคณะกรรมการท่าประธานให้หน่อยคอยเสียบุงการตอนโหลดบืดเห็นละทุกท่านผู้ตกแต่งเพลงสันผู้ละเพื่อจัดหมอลำได้แข่งกันละวันนี้หาหมอลำมาตู่เสียงกันบันบอนดือคุณพ่อศิลปะลำกวนประเพณีสืบไปบ่มีให้เสียมศูนย์แต่สมัยเม่นคนผู้ละลูกบ่ท่านเจริญข้าละกันเดินหาลำเพียสองสามบ้าน สามบ้านหานละสองสามเฟืองสองตำลึงทางผู้ทางคู่เตสมัยคุณปู่กับสมัยคุณญานุงตะผาสลุงผาสันลงใหม่น้อยอย่างดีส่วนคุณญาวานนี่สินมีแพ้ใหม่พาในสมัยมาทรงเบียงลงทางสายว่าเธอเมียพาเธอเมียบางห้ามหลายเหลือล้นหลายเหลือล้นละคนละสมัยก่อนนี่ฉันลำเป็นก่อนพอถูกทวนให้หูโบราณเขาเขาหลังเขาหลังโบราณเขาเขาหลังนี่คันเบานำละมาลำเป็นลายอย่างเบานำละมาลำเป็นลายอย่างลำใส่เสียงจังพนอต่าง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 พอหาเตเสียงเคนเสียงหยังกะตามเสียงหยังกะสร้างนันทนาลำได้เบิดสื่นอย่างเบิดสู่อย่างเสียงปีเสียงซอเสียงขีกเสียงคอเสียงนิ่งนงนิ่งโหดปาดลิงจังบนอกะลิงเลวเตเสียงปิ่นลำฮีลีกะจังบนอลำลินกะลำปิ่นลายวัดนักปาดเขาแต่งได้หลายเรื่องเรื่องก่อนท่านลัทนาลำได้เบิดก่อนปอนก่อนพรออกท่าว่าแขนจังว่านำแขนละอ่อนเอ็นเพนอยู่นี่ละชายเขาว่าลีลาผิวลีลาผิวการลำลูกคู่นั้นคุณบอกกะลำให้ไล่ลูกคู่ลำได้สู้อันท่านฉันเบามันคืออวดผู้หานเตก็ลำมันหลายบาทวงลำปอนลำใส่กองจังบ่นอหรือของหรือของแต่วงหรือละนาสามารถลำใส่ได้บ่ค่าคงสิ่งใดลำใส่ย่างสาวคำนางลำใดลำใส่ไปหมดเสียงเครื่องบินจะว่านอหรือโหลดอวยเอ็ดมานำใดเรือบินไปโอ้ยนอถึงปัจจเบีหาดังบืนสาวคำนางสีไปยืนลาบลายไปอยู่โยนฮอนเอวเมบมาเปียงเสียงบืนถึงบุญแมบมาเปียงเสียงบืนถึงบนสามขยนมันดาลพัดลมมันบืนเรือบินก็จะถึงบนบืนเวียนนี่กันเรือบินเอ้ยสิดังบืนบืนไปข้าข้างบางได้ฟังนั่นละฟังเสียงดังไปให้นาไปหน้าเลี้ยวเบิ่งไล่หางป่ามาเรื่องลูเรื่องลางเรื่องละมาเรื่องลูละละไปถึงบุญบุญบุญไปเรื่อยบ่สวนีลาเจ้าลำใส่เสียงโยนขั้นนี้ลาเจ้าลำใส่เสียงโยนเสียงตะพูนเขาโอติไปตุมิติมีดังตำกะตะมีดังตามเสียงดับไปนี่นำนี่นำฉันเสลำใส่สมาลำปนใส่ตะพูนเสียงโยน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 กะเสียงโยนโยนคือน้ำตุนลีเสียงโยนโยนคือน้ำตุนลีปนนั่นละพอดออกเป็นจางสีเอวโยนใส่น้ำเสียงลั่นนาดโอ้ยโนใส่สะไปนงเน่งนงเน่งต้องตัวตรงเต็งเสลงลงไปนาไปนั่นละฟังเสียงไว้เสียงสับไปนามากันนงเน่งนงเน่งกันนงเน่งนงเน่งเขาลองเพลงฉันลำใส่เสียงให้คนงอลำพาโอลันนอนี่มังฮอมังงองบ่มีพี่น้องสิไปวัดน้ำไผ่นายได้ได้นายผู้บ่าวบ้านไก่สร้างบ่สลาดสร้างนั้นหลักกะสร้างบ่รู้ตูนศาสตร์อื่นเมียเมื่อนำอื่นเอาสามหอลำเมื่อเฮือนนำเน เหลือแห้งนางอยากไปอายบ่หัวซาเลียวเห็นหน้าเจ้าข้าออกมาปืนเบินเดียวเห็นหน้าเจ้าข้าออกมาปืนเบินอีนางว่าสิอื่นกูหยานโบคานลืออายาอีนางแก้มแรงไงอายสั่งทำทรงเสละดังบ่เคยเห็นหน้า เห็นหน้าอดพอมาจ่าเบานับกันกับใครแน่นี่นั่นละหอดบ่เดียวเบิ่งซ้ำโพไรเวสวนีลาเจ้าลำใส่เสียงซอขันนี้ลาเจ้าลำใส่เสียงซอเสียงขีกเสียงคอต่อไปตามเรื่องเสียงควายตัวไปดักมาตรงตรงเสียงควายตัวไปดักมาตรงตรงดังนั่นละดังอยู่หัวทงบ้านควายตัวบ่าวเสียงเวียงคอยเนี่ยเด้อบ่าวเสียงคำดำหน้าเลี้ยวก็คอดำหน้าซอยกระจังว่าเขาขึ้นเราสู่เขาบ่าวนามาปนี้ไปลำใส่เสียงขีกเสียงขีกนอกไปดักอามาปีกปีกเจ้ามีกีกเจ้าผู้น้อยมีกีกคนอีปีกคือสายผู้ดีคืออายสายงามโกเบิงว่าถูงามคงสายงามโกเบิงว่าถูงามคงเบิงส่วนมองเจ้ากะสันขาเจ้ากะสันเด้อแขนเจ้ากะสันเอวเจ้ากะสันยืนอยู่ปีกลิกเสียงคิกดังกระจังว่าโนปีกปีกอากอมกันงันนิ่งกระดิ่งมันห่าวไปลมตีต่อยติงเดือกระดิ่งต่อยตองอารมณ์ตองต่อยตีแก้มปีลีหมอผู้ดีเอ้ยแก้มปีลีหมอผู้ดีเอ้ยหัวยมเปยหัวยมเปยเจ้าเคยเห็นข่อยบ่เจ้ามีเมียแล้วบ่โอ้ยขอสอนความสองความสองโอ้ยขอสอนความสอง mor lam สมพงษ์ล่ำหลายเมื่อหลายขึ้นตากะสิมื่นบ่ได้แล้วเอ้ยท้องสังเกตเบิ่งน้องไส้เจ้าเด้อ เอาอดเอามือนี่มาซอยการซอยงานคุณปีพวงเพชรกาลพันธ์ เป็นเขาเจ้าโทรมาจ้างกะบ่รับงานอื่น รับแล้วแล้วก็ขืนอยากมางานนี่หลายว่าสันต่อไป มาซอยเพิ่นเอื้อยเฮาหักกันไว้ดีกว่าสั่งกัน เงินคำมีแบ่งปันกันใส่ ไปทางใดน้อ ไปคุณชลินแม่ชลินกาลพันธ์ เดียวกันกับเจ้าบ่
หมอลิ้นหมอลิ้นเป็นเซี่ยวกันกับหมอพิล่มไปเรียนล่ำพร้อมกัน เป็นมาล่ำจะก่อนสองก่อนนะเด้อหมอเอ้ยหมอลิ้นกับหมอล่มเห็นมาแล้วมิแต่ลูกหลานบ้านเฮา
พี่เดมน้องไส้น้องก่อนอยู่กับอยู่ขวามือพรอยู่ข้างห้านท่านนี้อะ อันนี้ยกแรกแหกมานเป็นการไหว้โอ้ย่อคู่ละลึกถึงซึ่งคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ ถ้าผู้ใดบ่ไหว้ถึงเพิ่นบ่ละลึกถึงเพิ่นแสดงว่าลูกศิษย์ผู้นั้นลืมชาติประมาทคุณ เรียกแล้วว่าสิดังสิดีไปบ่ได้เพิ่นว่าเจียมผู้เฒ่าเจียมเจ้ายืนอย่าเป่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยยามสิสุกสิต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไหว้เบาหาเตือทูนมันจังแมนเพิ่นว่าลูกเต้านี่ลืมคุณพ่อคุณแม่นี่เพิ่นว่ามันบ่ดี ลูกศิษย์นี่ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเหตุหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายเพิ่นว่าคนดีไปไสก็บ่ตายดอกเนาะแม่เนาะไปไสก็บ่อึดตั้งแต่หมู่อย่าสะเป็นคนลูผิดเหตุผิดคองให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าศิษย์น้ำพอ เพิ่นว่าก่อน้ำคู่ ผู้ใดดูผู้นั้นได้เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั่นหูจักนี่ทุกสิ่งบ่มีเสีย ส่วนผู้ขาบ่แม่นศิษย์ลืมคุณสิเถิดทุนบูชาไว้ บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความล่างบ่ตั้งเทียงล่ำจนมีสื่อเสียงจากไผสอนให้แต่เขาบัดความเบา เพิ่นอยู่ดาว ส่วนตัวฉันบ่เคยเบาก้าวราวดูถูกให้เสียหาย ลำมือนี้ผู้ราตรีศรีวิไลให้แนมนำสองทางให้เห็นแจ้ง ให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟ แก้งสว่าง คุณครูบานำทางเป็นแสงไฟนัวส่องแกงโอ้ยลำลอง แม่นมวนดีโอ้ยลำลอง แม่นมวนดี โอ้ยนอคุณเด้อ โอ้ยนอ นอ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อรางวัลน้ำใจเบิดสู่ปู่สู่คนอายุแรกแหกมันล่องเครื่องล่องไม้ล่องดนตรีล่องนั่งฟ้อนนั่งล่ำใส่กันสักกันบัดนี้
สวนสวนมาเอาเงินสวนสวน มาเอาเงินแถม
เอาหมอแค้นรับร่างวันจากพี่สาว มาแต่กาฬสินธุ์ เอื้อยทองพร้อมกับพี่พี่น้องน้องสองสามคนมานำกันเนาะค่ะเนาะให้ได้บุญหลายๆเด้อ เศรษฐีเมืองกาฬสินธุ์ตัวเนี้ย
ฟังฟังแต่ซื้อหลวดเอื้อยท่อง ซื้อท่อง
บ่ขออย่างหลายดอกแย่ท้องเอ้ยมาล่ำมานี่ขอเบียนจากบ้องน้ำเจ้าเก่าดอก <laughs> เอาหานี่ขันเมาซ้ำนั่นเมาซ้ำนั่นสากอนนอลุงเมาซ้ำนี่ละสากอนนอลุงละผู้จูงก่อนหลังละผู้ฟังมันเยือนสิเดินไปหน้าเดินไปหน้าหาก่อนหน้าตัวเดินไปหน้าหาก่อนหน้าตัวเอาละนอเอาละนอบัดนี่ละฟังบันบอนเดินกันแล้วละกันพ่อเขาแล้วพ่อเอาแล้วสันจอนพ่อแนนพ่อเอาแล้วสันจอนพ่อแนนสัวสะเนียนไว้หนึ่งไรน้อยโอยเสียงเป่าไอ้เคียงบทบานลีลาเป่าไอ้เคียงบทบานลีลาตานั่นเดือไล่มองน้ำเป็นน้ำเป็นละเป่าแค้นดีอิงถึงหัวเพื่อสิ่งเลี้ยงดูย้ำยาที่หมอแค้นยืนกลางละพนาอยู่สับทางพายอยู่ขวาแขนทางสองนี่กระบ่ให้มวนให้หมอละพี่เลี้ยมพี่ไล่ขันฟ้อนไปเข้าไปใส่ลำเลืองลื่นนี่โปรดจืนและขันมีบทยังมีโปรดจืนและขันมีบทยังหันล่างต่างท่าปลายขามาไว้กูวงลมสู่ทางสองออกคาละไอ้นุ่มซุ้มสาวสองออกคาละไอ้นุ่มซุ้มสาวหยิบมาสาวน้ำกะละมวนยินทางไตผู้ใดมีสู้ไผมีสู้จับกันเป็นคู่ไผมีสู้จับกันเป็นคู่ป้อนบ่ดูขานับหันหน้าใส่กันทันอาจารย์เจ้าใส่ลำสับจันอาจารย์เจ้าใส่ลำสับขยะเป็นลำเอินลำเอินลำเอินใส่เพลงไปพร้อมลำวงล้อมน้ำกันนอสนันสายสัมพันธ์สุขสนเสียทีสามัคคีให้ชีวีเรื่องลงให้ละตัวมาสุขสมเสียจริงยิงลำคู่กาซ้ายเกินมวลลำคู่กาซ้ายเกิดมวลหอมกินนวลปอกเปงเลืองลืนสินสวงบงใหญ่กวางเกินมวลเอาเรือบงใหญ่กวางเกินมวลเอาเรือผู้บ่าวเขี้ยเหี้ยเผือมวลเด้อวันนี้ วันนี้ฝนสีดีหรือแรงมาเด้อมาสียาง เอาไปในเสียงฟ้าเสียงฝนแล้วมาทั้งก้นคอยเด้อหมอลำสมพงษ์เด้อ ปีนาปีในฟ้าฝนสีดีบ่เซิงบังไฟเฮาไปเนี่ย ปานมาอ่อนซ้อนหุ่นเอื้อยข่อยแต่เนาะ อันนี้เราท่านน้ำผู้บริการน้ำ น้ำก็เป็นตะวันให้ เสียงเขาเสียงเสียงป่าเสียงฝน
เสียงเสียงฝ่าเสียงฝน
เสียงละบนหนหลังหนหน้า
เสียงละวนหนหลังหนหน้า
เชิงผู้ข้าเสียงเสียงลำก่อน
ผู้ขาถึงเสียงลำก่อน
ไอ้เงานอนปลุกกันขึ้นแน่
ไอ้กระนอนปลุกกันขึ้นแน่
เสิงแน่เสิงแห่หมอลำ
ซึ่งให้แน่ซึ่งแห่หมอลำ
มองเห็นหำเล่ากวยตรงตูด เอาว่าแต่แม่มองเห็นหำเล่ากวยตรงตูด
มองเห็นนมเล่ากวยตรงโต ตรงโต
เอาคือบวาน้ำคนข่อยหมอลำสมพงษ์
เดี๋ยวเห็นนมย่านก็เลยเห็นมันกวยท่านเรา มองเห็นนมเล่ากวยตรงโต โตตรงโต
เบิ่งคนละมองว่าสันเอาลุยกัน โยนได้โยนโยนใส่เสียงแคน
มาหย่อนหย่อนไปเสียงแคน
สุดสันเนียนเสียงแคนแล่นตะละแล
โอ้ตะลันเสียงแคนแล้วตะละละ
ต่อยแล่นแต่แล่นต่อยแล่นตะละละแล
นี่ลันตะละลุลาเดี๋ยวลาลุลาแล
แล่นแต่แล่นต่อยแล่นตะละละแล
นี่ลันตะละลุลาแลลาลุลาแล
ต่อยให้แน่ต่อยหำไม่แน่
ต่อยให้แน่ต่อยหีให้แน่
เอาหมอลำบุษายคือเป็นอย่างสี่ อาพี่น้องเอ้ยสาวหมอลำนันทนาแก้วเสด็จ เดินห้างมาจากจังหวัดหนองคาย สาวลุ่มแม่น้ำโขง สาวเมืองพญานาคราช มาเมื่อนี้อยากมาเซินส่วนพี่น้อง อาเช่าอำเภอคูทองไปเที่ยวจังหวัดหนองคายบ้านของผู้ขา บ้านหนองมันปลาก็ไปเที่ยวน้ำกันนะคะ ไป ไปเที่ยวหนองคาย เมืองแม่แสนงามหนองคายชายแดนอีสาน แม่โขงไหลผ่านตระการชั่วนาตาปี รุ่งเรืองแดนทำล้ำเลิศทวีเฟอนี่เจอฉันที่อนุสาวรีย์ปากห่อโบราณเมืองพระไสงามทุกคนศรัทธานับถือ ชื่อเสียงระเบือเรื่องลือคู่เมืองมานาน หาดทรายชายโขงขาวยิ่งละลานปูชนีคู่บ้านนั่นคือพระธาตุบังควร โอ้น้องคายหากใครได้เห็นสาวงามร่างขาวสวยเด่น เป็นที่ชี้ชวนน้ำตกไรรินหินใหญ่มากเปงามล้วนนอกเทศชนีอบอวนรันจวนเย้ายวนหรือไทยเจ้าเมืองน้องคายน้ำใจไมตรีสนอง แม่คงไหลลองแข่งเรือเชื่อมโยงลาวไทย ฟังไปพญานาคประลานพิไล มากนัดจำว่าจะใจสะพานสายใหญ่เชื่อมใจไทยลาว ขอเสียงคนพยานผัวนะคะ โอ้น้องคายหากใครได้เห็นสาวงามทางข่าวสวยเด่น เป็นที่ชี้ชวนน้ำตกไรรินหินใหญ่มากเลงงามล้วนมากเทศชนีอบอวนรันจวนเย้ายวนหรือไทยเจ้าเมืองน้องคายน้ำใจไมตรีสนอง แม่โขงไหลล่องแข่งเรือเชื่อมโยงลาวไทย ฟังไป พญานาคประลานวิไล มากนัดจำว่าจับใจสะพานสายใหญ่เชื่อมใจไทยลาวอ้าย ว่าสำนันสำนันสีดันดงเดินก่อนว่าสำนันสีดันดงเดินก่อนอ่อนซ้อนเสียงโมชนีมันเป็นละมีนาก่อนละคานมารูเพียงเกียมไก่ก็ประตามกุนแลนน้ำฟ้าทำเล่เล่น้ำขึ้นหลังฟ้าทำเล่เล่น้ำขึ้นหลังฟ้ากันนี้บ้านโอ้ยอูดควนนาสูอาสุยหนูนั่งมีให้ย้อยให้เขียนจบเมื่อประคองอาไม่เป็นเป็นดีกายใหญ่จากขัดใหญ่จากขัดเขามูสลิกาใหญ่จากขัดเขามูสลิกาจากกุณาในโลกกระทรงเสียงหวานโจยห้อยผิวใหม่ห้อยผิวใหม่เสียงใสเบามวนส่วนส่วนซอดสิผู้ลิงจงหวนเสียงสำเนียงสาลิกามันลองสำเนียงสาลิกามันลองผู้ท้องสอดส่องเสียงเย็นแก้วจะหาจากมาผู้พินแก้วจะหาจากมาผู้พินคู่ทองพูดเป็นจะไปใน mor lam mor lam นี่หมอลำคนสวยหมอลำนี่หมอลำคนสวยผมเป็นมวยจะไปในแก้วตาไปด้วยจะได้ไหมจ๊ะ ไปด้วยจะได้ไหมจ้าเสียงผู้เสียงจาสาลิกากลางพงเสียงผู้เสียงจาสาลิกากลางพงในพงดาวสาลิกาห้องใส่ในพงดาวสาลิกาห้องใส่อยากเอาไปเลี้ยงไว้ ให้มันเบาสู่ฟัง สีหน้านวลสีหน้านวลผู้ชายอ้วนพุงใหญ่แต่โค้งน้อย
จะมาหาเว้า สีหน้านวลคนอ้วนพุงใหญ่แต่ค่อยน้อยปะนะ มันเสียสีมาทางนี้แต่คน บาดโทษมึงอยากอยู่ไฟใหม่ติ โอ้ยสอยติพ่ออ่า
ให้ซอยแน่เด้อบาทนี่ ล่ำมาโดนแล้วให้ซอยแน่ เอาซอยซอย ค่อยแลนนี่กะหีแลนไปน้ำ ค่อยแลนนี่กะหีแลนไปน้ำ ค่อยขึ้นต้นไม้หีให้ กากา
อาสอยแก้วพ่อแย่อันนั้นซะแม่
ซอยซอยปลาหมึกสีปลาหมึกหีขี่ปึกได้สี่ค่อยเดียวหีฉลาดเฉลียวสี่ไรค่อยอันนี้ก็ซอย
แม่เอาอีกจักก่อนเนี่ยคุณแม่คุณแม่อย่าเฝ้าไปคุณแม่คนสวยเอาอีกจักก่อนนะจ๊ะ เอาอีกจักก่อนนะจ๊ะ บ้านว่ามันอายุสิบสองเหลียวลงเบิงทางหลัง ว่ามันสามสิบสองงวกมามัน สาม ไม่หยังก็สอ สามสิบหกงวกมาอีกเป็นหกสิบสาม เรายาปลาปิ้งมันเป็นของธรรมชาติดอก
เออ
อย่ามาเว้าใส่หูข่อย มันบ่ดีแม่นบ่นั่ง ว่า คือว่าตัวบ้านได้ลูกได้เมีย
แม่
ล่ะ
ก็เจ้าเรามาถามวุ่นวุ่นอยู่หลังหันเนาะ
อายุเท่าไหร่พะนาวา
อายุเท่าหาท่านได้ไอทิศเดี๋ยวนี้
เท่าหา
ลูกเมียเฟียคนก็บ่ทันมีอยู่แต่ผู้สาวป้า
ห่วยห่วยห่วย ผู้สาว
ลูกศิษย์อีแม่ลาตีมันมีแต่ผู้จบจบงมัน
ว้ายลองมึงเถอะละ
ขึ้น
อย่างหนาอย่างหนา
อังสีอังสีไอทิศ
เอออย่างหนาคือคุณแม่ล่านล่ะ
มันมี ในใจหลายอีแม่เคยนั่ง
เราไปแล้ว
ดิ
พูดนอนเองเองเงินในเฮียน
โอ้ยอย่าว่านอนเองเลี้ยงเถอะเว้ย
มันเป็นจังสี่ตำล่าเอาลูกเอาเมียอ้ายขี้บอก
ผู้สิผ้าหางผ้ามีนี่แม่มิ
เออมันมีตำราตัว
ที่
เออถือแขนไป
นั่นจะใส่ละฝากได้ป่ะเนี่ย โอ้ยเปียกเบิดไม่เขา
นกกระแตกกระบินความไปเกีย
เออ
ขั้นเขียวลูกเอาเมียให้คิดบังคักคักซะทิดเอ้ยอย่าคิดเห็นตะมักเอาได้เอาไป
เออ
มันจีผ้าเฮาเสียใจบัดเท่าบัดแย่พุ่นนี่
โอ้
อย่าคิดเห็นตั้งแต่กะอยากที่อยากสำก่อนกินน้ำกะขับเบิ่งของมันจะกว่าจะเอ้ย
ค่ำเบิ่งสติ
หัวหน้าท่าน
แต่ค่ำ
อันผู้ใดหมอยสีอ่อนๆมันจีเป็นสีสร้อยลอยว่าสอ
ซอยร้อยติ
คันผู้ใดหมอยหลายๆมันจีเป็นสีกากซากไง ล่ามไปหอดผู้ดากนี่หมอยสีหนาๆผู้จังสันเอารวด
เอารถติ
เอารวดทิศแมันบ่มีให้มีหน้ามีหยังกะสร้าง
เออ
ดีก็ผู้หมอยห้างเป็นศอกเป็นแขน เพราะว่าซุ่มหมอยหนาเพิ่นสิพาเฮามีเงินแสนเงินพันเงินล้าน มันจินั่งอยู่บ้านมีแต่แนวดีๆพุ่นซุ่มเพิ่นถึงลักษณะเพิ่นหัวสะอีกสะอ้อยอยู่
เออ
ญาติมาเป็นน้ำหมีไม้เล่าหนาตึบ
โอ้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้อ่ะซุ่มซุ่มหนาหนาคนนั้นหนา
เอ้ย
แต่ว่าซุ่มไม้ห่างเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะถ้าสิได้ผัวนำเขาซั่น
เอา เอาซุปหมอยห้างบ่มีอีหลีเนี่ย
เออ
ข้าเจ้าแปลวเลข
ว่าอีกแล้วมัน
อยู่ทางร้อยเอ็ดข้าเจ้าแปลวเลขทั่ว ให้เว้าเชื่อๆตามแม่พอ
เออ
ทุ่มบ่มีหมอยเฉลยข้าเจ้าแปลวเลขอยู่ทางร้อยเอ็ดข้าเจ้าถือสามโตพุ่น
อย่าเว้าให้ข่อยงึดไหล
ข่อยมาเอาแล้วอยู่นี่ ข่อยมาเอาอยู่บ้านวังต่อปีกายนี่
เออถือสามตัวแล้ววะติ
อืมข่อย ถือจังไดข่อยอีสาไปเอาเนาะ อีสามันคนอวบเนาะ
เออ
ข่อยมันคนขาวอวบซะแล้วก็กะอีลา ไอ้สิพาไปเอาหวยเอาเลขถือสามตัวจ้องจัง
เฮ็ดจังไดมันจังไปนำจังบ่บัดนี้
เอาเหล่าว่ามันขวดหนึ่งผู้ตัว ไปฮอดกลางทงพ้นไกวกลางทงกับกระปูสาดลง
เออ
เบื่ออีลามานอนหงายหันนอกแก้เสียผ้าออกเมื่อเด้อหันนอก
อัดขาวจูนพูนแล้ววะติ
ไปก็ทำพิธีดิ
เออ
ไอ้ทำพิธี
เป่าสาเคละก่อนวะติ
เป่าสักเคบ่ได้ดอกอีหยังกระไดเฮ็ดบาปมุมมุมมามา
คน โอ้หากินคนเลย
ผู้นี้
เป่าพร้อม
เออบัดนี้ก็แป้งมาห้อยจ้ะ
โอ้ยเฮ็ดหยังล่ะ
ห้อยสักก้อนตัว
ติ
ห้อยตะโปตีนฮอดหัวพุ่น
โอ้ยติ
ห้อยบัดนี้ก็เข้ามาลูบเฮาว่าซั่น
รูป
เออซุ่มผู้ชายเฮาเข้ามาลูบ
รูปเอาเลขอ่ะ
ลูบให้เลขมันขึ้น
โอ้สามตัวแล้วบัดนี้โอ้ แดงจึ้งครึ่งแล้วเด้อบัดนี้
สามตัวจังไหนเลขมันบ่ขึ้นน่ะ
แม่นหยังขึ้นจ้ะ
ค่อยขึ้น
เอาห้า
จ้างสีสาจะมัดขึ้นบ่ได้ฮอดเลขพี่น้องเลยที่หายไล่บอดเลยกันยัง
โอ้ยกระสับเพราะมันชิบหายไว้บอดแท้เนาะ อันมายืมเงินหัวหน้าสองหมื่นก็ย้อนเอาไปให้อิสานี่ หากินคนเลย เอาแค่ ได้พอ
ผู้จะว่าหมอยดกสิผ้าหางผ้ามีวะที่ นางเอกผู้นี้สวยสวย ขนแชงกับบ่มีแต่ว่าขนหีแล้วนี่สิหนาตืบ
เว้าแล้วก็แล่นหนีต่อห้าปากหมอย จักหนาบ่หนากับเบิ้งผมเจ้าของรถ
ปอนผิดทางแล้วผู้ชายขึ้นก่อน
ไม่ก็ว่าเปิด เอาค่อยเสียก